Unsung Player หรือว่าผู้เล่นที่เป็นพวกปิดทองหลังพระอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าสำคัญเราอาจจะคิดถึงพวกนี้แค่พวกตัดเกมเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วพวกนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทีมพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพวกหายากและหากมีไว้ในทีมมันก็เหมือนคุณมีข้อได้เปรียบอยู่พอสมควรว่าแล้ววันนี้นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาเหล่านี้ที่เข้าข่ายกับการเป็นแข้งสารพัดประโยชน์โดยเฉพาะในคลาสใหม่ของ FIFA Online 4จะมีใครกันบ้างคนแรกดอนนี่ฟานเดอเบกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคแหละครับว่าตอนนี้ผลงานของพ่อหนุ่มฟานเดอร์เบกอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตาโดนใจสาวกทีมปีศาจแดงหรือคอบอลพรีเมียร์ลีกสักเท่าไหร่แต่สำหรับฟานเดอร์เบกนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานั่นคือการปรับตัวเข้ากับการเล่นทุกตำแหน่งในตำแหน่งกองกลางซึ่งมันเป็นจุดขายของเขาตั้งแต่ตอนมาอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วฟานเดอร์เบกเล่นได้ทั้งกองกลางและตัวเชื่อมเกมกองกลางตัวรุกหรือว่าจะต้องเล่นตัวรับก็พอจะทำได้สมัยเล่นเยาวชนนะครับเขาเคยลองโดนจับไปเล่นตำแหน่งปีกมาแล้วซึ่งก็ทำได้ดีพอตัวตอนนี้นะครับผมเหล่าเด็กผีอาจจะยังไม่ประทับใจเท่าไหร่กับเด็กหนุ่มคนนี้แต่เชื่อเถอะครับว่าของแบบนี้มันอาจต้องใช้เวลาและหากว่าฟานเดอร์เบกนะครับผมสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้และเข้ากับแผนแท็กติกของโซชาได้เราน่าจะได้เห็นความครบเครื่องในทุกตำแหน่งของเขาอย่างแน่นอนซึ่งสำหรับคนเล่นเกม FIFA Online 4นะครับผมการมีนักเตะสารพัดประโยชน์แบบนี้ก็ถือว่าทำให้ทีมคุณมีความยืดหยุ่นในการจัดทีมลงเล่นพอสมควรในคลาส Unsung Player ฟานเดอร์เบกก็ถือว่าเป็นตัวท็อปๆของคลาสนี้ที่น่าจัดเข้าทีมเป็นอย่างมากอย่าได้รอช้าเลยครับบอกเลยว่ามันดีกว่าที่คุณคิด คนที่ 2 เจมส์มิลเนอร์จากลิเวอร์พูลถ้าหากเราจะพูดถึงนักเตะที่ทำเพื่อทีมมากที่สุดคนหนึ่งของวงการเจมส์มิลเนอร์ก็ถือว่าเป็นคนที่ว่าได้เลยครับเพราะไม่ว่าทีมจะขาดนักเตะในตำแหน่งไหนมิลเนอร์ก็สามารถไปเล่นตรงนั้นได้และก็ไม่ได้เป็นจุดอ่อนของทีมมิลเนอร์นั้นเริ่มต้นตอนเป็นเยาวชนกับการเล่นปีกขวาให้กับลีดและก็นิวคาสเซิลก่อนจะมาโด่งดังเต็มที่กับแอสตันวิลล่าที่เขาเล่นตำแหน่งกองกลางจนได้มาย้ายร่วมทัพแมนซิตี้และลิเวอร์พูลซึ่งเขาก็สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ทั้ง2สโมสรรวมไปถึงเป็นนักเตะที่มักจะได้รับโอกาสลงสนามในเกมสำคัญเสมอนอกจากทุกตำแหน่งในตำแหน่งกองกลางแล้วนะครับเวลาที่แบ็คของทีมเจ็บมิลเนอร์ก็สามารถรับบทบาทนี้ได้ด้วยความที่เป็นนักเตะที่มีความฟิตความเร็วรวมไปถึงความขยันดังนั้นการจะจับเขามาในตำแหน่งแบ็คไม่ว่าจะเป็นแบ็คซ้ายหรือขวาก็ถือว่าไม่ได้เป็นจุดอ่อนอะไรอาจจะไม่ได้มีดีกว่าแบ็คอาชีพอะไรนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยทีมได้เยอะเลยทีเดียวซึ่งพี่มิลเนอร์นะครับถือว่าเป็นอีกคนที่อยู่ในคลาสใหม่นี้หากว่าคุณมีเอาไว้ในทีมคุณจะสามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดเวลาจะปรับระบบอะไรก็อาจจะไม่ต้องเสียโควต้าและเผลอๆนะครับมันอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำด้าคนที่3เซอร์จิโอ บุสเกตจากบาร์เซโลนานี่คือสุดยอดกองกลางตัวรับที่แม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ทำประตูหวือหวาหรือว่าแอสซิสต์มากมายแต่เขาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะคนสำคัญที่สุดของบาร์เซโลนาเพราะว่าความสามารถของเขานะครับทำให้เกมของบาร์เซโลนาลื่นไหลกับทักษะอ่านเกมอันชั้นยอดผ่านบอลแน่นอนแม่นยำและแย่งบอลเก่งโคตรนอกจากตำแหน่งกองกลางตัวรับแล้วนะครับตำแหน่งที่บูสเกตสามารถเล่นได้ดีมากนั่นคือตำแหน่งเซนเตอร์ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าบูสเกตนั้นจะกลายเป็นนักเตะที่คอ FIFA Online 4ทุกคนตามหาในทุกๆคลาสและในคลาส Unsung Player แบบนี้ต้องบอกเลยล่ะครับว่ามันเป็นคุณสมบัติของเขาชัดๆกับคำว่าปิดทองหลังพระ คนสุดท้ายฮาเวียร์ ซาเนติตำนานจากอินเตอร์มิลานความเก่งกาจของซาเนตินะครับผมคือความสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและก็เล่นได้อย่างสุดยอดทุกตำแหน่งซึ่งซาเนติโด่งดังมาจากการเล่นตำแหน่งแบ็คขวาให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาและสโมสรอินเตอร์มิลานในช่วงยุค 90 ซึ่งไม่ใช่แค่แบ็คขวาเท่านั้นนะครับยามแบ็คซ้ายขาดแคลนเขาก็เล่นได้เพราะว่าผู้ชายคนนี้เกิดมาเล่นบอลได้ดีทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาเลยทีนี้นะครับผมจะให้เล่นวิงแบ็คหรือปีกพี่แกก็สามารถทำได้เพราะว่าพี่แกมีความเร็วฟิตที่ไม่มีหมดแต่ทว่าทีนี้นะครับพออายุเริ่มมากขึ้นก็โดนจับมาเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับและก็ทำได้สุดยอดในระดับที่ว่าเป็นกำลังสำคัญช่วยอินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี 2010 ซาเนติเป็นนักเตะระดับตำนานที่ไม่ว่าคลาสไหนก็ยอดเยี่ยมครบเครื่องค่าพลังดีเวอร์เช่นเดียวกับคลาส Unsung Player นี่ถือเลยครับว่านี่เป็นนักเตะระดับตำนานที่เป็นตัวท็อปของคลาสนี้เลยก็ว่าได้และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ